เฝ้าคว้า เฝ้าละเมอไปเธอมาเชย
สวัสดีค่ะ พบกันในกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนและเทคโนโลยีนะคะในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ตกใจไปนิดหนึ่ง ปกติสอนแต่คอมพิวเตอร์เห็นไหมเลยมาสับสนนิดหนึ่งแต่อยู่ในกลุ่มสาระเดียวกันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ก็ได้รับหน้าที่นั่นเองนะคะ คือมาในวิชาการงานชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งนั่นเองนะคะ ห้องนี้ห้อง หนึ่งคุยเก่งที่หนึ่งเลยหรือเปล่า หรือว่าเรียนเก่งที่สุดเป็นที่หนึ่ง เอ๊ะเงียบกันหมดเลยอะ เรียนเก่งที่สุดเป็นที่หนึ่งใช่ไหมคะ ใช่น้องการบอกใช่แล้วก็คุยเก่งที่สุดใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอู อูบอกไม่ใช่ นะคะ แล้วซนที่สุดหรือเปล่า ไม่ซนแสดงว่าเรียบร้อย ใช่ไหมคะ ไอ้ที่เขาเล่าเล่าลือกันมาว่าคุยเก่งอะไรเก่งไม่จริงใช่ไหมคะ อ้าวนี่มันทำทำอะไรเลยชวนคุยเฉยๆกลัวหรือเปล่ากลัวไหม กลัวไหมคะ วันนี้ครูหน้าเปลี่ยนไป ปกติแล้วชั่วโมงนี้จะต้องเป็นคุณครูสิริมาเนตรสุวรรณใช่ไหมคะแต่วันนี้เป็นใครมาแทนคะ คุณครู คุณครู อ่านชื่อออกไหมเมื่อกี้มีชื่ออยู่ คุณครูอะไรนะคะ คุณครูศูนย์ ศูนย์ทลี สาธุ ภาพนั่นเองนะคะเคยเจอกันในโรงเรียนไหมคะสำหรับเด็กนักเรียนโรงเรียนวังก็คงเคยเจอกันคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีใช่ไหม ใช่นั่นเองนะคะไม่ต้องกลัวมีใครกลัวไหม มองจะเก่งๆนะฝั่งนู้นเก่งไหมลูก โดยปกติแล้วเขาบอกว่าป หนึ่ง เวลาพอเข้าเรียนปุ๊บก็จะมีเพลงอะไรกันเต้นกันใช่ไหมคะแต่ว่าชั่วโมงนี้เลยไม่ได้เอาเพลงมาเพราะว่านักเรียนเคยชินกับการเต้นกันเป็นปกติอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวจะชินซะเปล่าๆนะชั่วโมงนี้เลยมาแหวกแนวนิดนึงจะให้ เล่นเกม นะคะก็นึกไว้แล้วเมื่อคืนนึกทั้งคืนเลยว่าจะให้เล่นเกมอะไรดีก็คือจะให้เล่นเกมต่อคำ ต่อคำก็คือว่าคนแรกพูด มาหนึ่งประโยคพูดคำอะไรมาก็ตามเราก็เอาคำหลังของเพื่อนมาต่อเป็นความหมายใหม่ อย่างเช่นว่า อย่างเช่นว่า อะไรนะครับ เพื่อนเล่นอ่ะเพื่อนบอกว่าเพื่อนเล่นคนต่อไปก็ต้องเล่นกัน คนต่อไปก็เอาคำว่ากันมากัน อะไรนะ กันเองทางนู้นก็ต้องเป็นเอาเองขึ้นต้น เองเลยดี ถ้าท้าระเบิดตูมแพ้ ถ้าใครแพ้ร้องเพลงไก่ย่างเป็นไหม เป็นเดี๋ยวถ้าเกิดใครแพ้เราให้ร้องให้เต้นไก่ย่าง นะ ก็ ยังไม่ทันรู้เลยว่าใครแพ้จะกินส้มตำมะละกอแล้วคือเดี๋ยวถ้าเกิดคนแพ้เราก็จะให้เต้นโชว์ ดีไหมคะ ดี ดีนะ เข้าใจยังทางนู้น ใครยังไม่เข้าใจยกมือขึ้นว่าจะให้เล่นเกมยังไง เข้ากล้องเข้ากล้องไม่เข้าใจเหรอครับ แล้วยกมือทำไมครับ ยกมือว่าเข้าใจ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจก็คือว่าเมื่อกี้ตรงนั้นอีกคนหนึ่งใครไม่เข้าใจครับ ไอ้ไอ้กับเข้ากล้องมาทางนี้ผู้หญิงเข้าใจหมดยัง เข้าใจหมดใช่ไหมคะไอ้กับเข้ากล้องมานี่ลูก เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ก็คือให้ต่อเราเอาพยางค์หลังของเพื่อนมามาต่ออย่างเช่นเมื่อกี้ที่เพื่อนเขาบอกว่าเพื่อนกันไอ้บอกเพื่อนกันใช่ไหมคะหนูก็จะเอาคำสุดท้ายมาก็คือคำว่ากันหนูก็ต้องบอกว่ากันเอง นี่ก็ต้องเอาเองไป เข้าใจไหม หรือว่าเอาใหม่สมมติเพื่อนบอกว่านักเรียนหนูก็ต้อง เอาคำว่าเรียนไป เรียนเรียนหนังสือคนนี้ก็สือ สืออะไรดี ต้องเอาคำว่าสื่อขึ้น เห็นไหมคือเราพยายามลงท้ายที่เพื่อนตอบไม่ได้ไงเพื่อนจะได้แพ้ เข้าใจไหมคะ หาคำลงท้ายที่เพื่อนตอบไม่ได้เพื่อนจะได้แพ้แบบนี้ก็คือเพื่อนแพ้แล้วเข้าใจยัง เข้าใจไหม
อะไร
อ่ะสมมุติถ้าถ้าบอกเข้าใจแล้วทดลองเลยนะคะ เอา้าคุณครูบอกว่า ถ้านึกยากก็ไม่ได้เนาะสระน้ำ
น้ำ
เฮ้ยคุณครูสระน้ำหนูก็ต่อดีน้ำอะไรดี
น้ำ
ฮะ
น้ำใส
อะไรนะ
น้ำใส
น้ำใส
น้ำตก
เขาน้ำใสเราต้องเอาใสมาลูก เอาเอาเสียงนะใส่น้ำใสหรือใส่น้ำ
ใส่น้ำ ใส่น้ำ
สาย
ใส่น้ำ
ใส่น้ำน้ำใส มันสระไอสอเสือมันไม่มีไม้เอก แต่ใส่น้ำเนี่ยมันมีไม้เอกใช่ไหมคะ ใสใสแจ๋วอะหนูต้องเอาคำว่าใสอะไรไปต่อ ใสจังอย่างนี้เข้าใจไหมคะ แบบนี้เป็นต้นมีใครยังงงอยู่ไหมดีแล้วแหละงงๆแบบนี้จะได้มีคนมาเต้นเยอะๆไม่มีแล้วใช่ไหมอะกลับที่ แล้วจะออกมาเล่นยังไงกันดี คุณครูเดิน หน้าห้อง ต่อแถว หรือยังไงดีคะ ต่อแถวเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยกำจัดคู่ต่อสู้แถวนี้มาก่อน มาเลยค่ะมาทั้งแถวเลย มาทั้งแถว ใครจะโดนบ้าง โอ้ อุ๊ยมีชายหนุ่มมาหนึ่งคน เราจะเริ่มจากทางไหนก่อนดีทางนู้น ทางนู้นหัวแถวหัวแถวหัวแถว นะคะ นี่ แล้วส่งไม้ต่อให้เพื่อน
น้ำตก
อย่าพึ่ง
น้ำตก
ไม่ใช่อยู่ๆก็จะมาน้ำตกคุณครูต้องเป็นคนเริ่มก่อนวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องงานช่างใช่ไหมคะคุณครูขอเริ่มที่งานช่าง
ช่างประปา
ปลาค่ะ ปลาปลาอะไรดี เออ
ปา
ปลา โอ้ยสั่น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 ใจเย็นๆลูกมือสั่นปลาอะไรดีคะ
ปากร
ปลา ปออาปลาปลาอะไรดี ปลา
ปากร
อะไรนะ
ปากรค่ะ
อะไรนะ
ปากร
ปลากร เป็นไงลูกปลากร ปลาอะไรดีคะ ปลา ปลา
ปลาหิน
ปลาช้าแล้ว หนึ่งคนแล้วเราจับตัวได้หนึ่งคน ป้าอยู่ตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อนอ่ะเถิบมาเถิบมาเถิบมายังไปไม่ถึงไหนเลย งานช่าง
ช่างประปา
ช่างประปลาถือด้วยค่ะ ปลาค่ะ ปลาอะไรดี เร็ว บอกทางนู้นเลยค่ะปลาอะไรคะ
ปลาหิน
ปลา
หิน
ปลาหิน หินไงหินหินหิน หินมีหินอะไรบ้าง
หินใหญ่
หินใหญ่ ใหญ่แล้วค่ะใหญ่ ใหญ่อะไรดี ใหญ่ ใหญ่
ใหญ่จัง
ใหญ่จัง จัง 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 จัง
จังเลย
จังเลย เลย
เลยจัง
เลย ฮะ
เลยจัง
เลยจังอ่ะกลับมาเลยจังอีกแล้ว เลยจัง จัง จัง
น่ารักจัง
น่ารักจังไม่ได้ค่ะลูกหนูต้องเอาคำว่าจังขึ้นค่ะจังอะไรดีจัง
จังเลย
จังเลยไม่ต้องไปไหนอะค่ะมีเลยกับจังจังเลยสุดท้ายเลย
จังหวัด
เลยเลยเลยเขา
เลยบ้าน
ไม่เอาปรับ คนอื่นเข้าคนหัวมุมมา แพ้ อ่ะพวกนี้เข้าไปเก่งมากผู้ชายมาหนึ่งแถวไม่บอกเพื่อนเข้าไปได้แล้วเข้าไปได้แล้วหนูรอดแล้วค่ะกลุ่มนี้รอดแล้ว มาเลยเร็วค่ะเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  อย่าช้าช้าแล้วเดี๋ยวเวลาไม่ทัน เอาถือไมค์ไว้ก่อนห้ามบอกเพื่อนใครบอกเพื่อนเราจะปรับให้มาตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ก่อนเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอะไรคะน้องโอ้ โอ้เยอะจังเลย เริ่มที่ งานช่าง ช่าง
ช่องน้ำ
ไม่บอกเพื่อนเดี๋ยวจะโดนนะเรารอบที่สองถ้าอยู่ข้างใน
ช่องน้ำ
ช่างอะไรนะคะ
ช่องน้ำ
ช่างน้ำ น้ำ
น้ำใส
น้ำใสเอ๊ะเหมือนเมื่อกี้เลยน้ำใสแล้วเร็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 ว
ใส่ไหม
ใสไหมใสไหมเอ๊ะเอายอมยอมยอม ที่จริงมันต้องเป็นสายนะเนี่ยอ่ะต่อต่อต่อ
สาย
ฮะ
สาย
นี่สายไหมนี่สาย อะไรอะ
ไหม
เขาสายไหมเมื่อกี้นี้ที่จริงอะน้ำใส มันต้องผิดตั้งแต่คนนี้แหละ ใสหนูต้องบอกใสจังใสอย่างอื่นนะลูกหนูบอกสายไหมเพื่อนเลยก็สายตามเอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ พยายามฟังคำใหม่ งานช่าง
ห้องน้ำ
ช่างน้ำไม่ไม่มีเปลี่ยนด้วยอะช่างน้ำ มองกล้องค่ะ
น้ำใส
น้ำใสอะยังเหมือนเดิมค่ะน้ำใส น้ำใส
ใส่จัง
ใสจังอะใสจัง
จังหวัด
จังหวัดเมื่อกี้ได้ยินเสียงแววนะจังหวัดอะจังหวัด หวัดแล้วค่ะ
วัด วัดจังหวัด
ก็เขาจังหวัดไงหนูต้องเอาหวัดไป เขาให้หวัดเราแล้วอะ
วัดจัง
หวัดจังจ้ะหวัดจัง นี่ก็จังหวัด
จังเลย
เขาหวัดเมื่อกี้จังหวัด หวัดแล้วหวัดอีกแล้ว หวัดอีกแล้ว
จังหวัด
เขาจังหวัดเราต้องหวัดไปไหน วัดไปไหน ดูสิ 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 อะไรอะคำไม่รู้จักกันเลยเหรอคำคำอะไรก็ได้ที่มันอยู่ที่เราพูดกันเรื่อยๆ เอาเร็ว
หวัดดี
หวัดดี ดีดีดี มีคำว่าดีเอาดีอะไรคะ
ดี ดีใจ
ดีจังเอ๊ะมีอะไรกระจังก็ดีดีจัง จัง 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 จังเอามาไปยืนดีกว่าเนอะเราจะเอากลุ่มละสักสองคนจัง จัง จัง อ่ะไปได้สองคนแล้ว คนอื่นเก็บเก็บเก็บอีกรอบหนึ่งทางโน้นผู้หญิงมาเลยค่ะลูก เร็ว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  เริ่มใหม่ ช่างไม้ ไม้
มะ
ไม้
มะ ไม้ใบ
ไม้ใบอ่ะไม้ใบส่งต่อเลยค่ะไม้ใบแล้ว ใบ
ใบไม้
ใบไม้เอาใครได้แล้วเข้าที่เลยใบไม้ เข้าที่เลยค่ะ ใบไม้ ไม้ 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 ไม้หนึ่ง ไม้สองไม้สามไม้สี่ไม้ห้าไปนู่นไม้
ไม่หัก
ฮะ
ไม่หัก
ไม้หัก